FreeForm ที่ไม่ชอบเล่นเลย
คิดว่าเป็นแบงค์ทิติ
ตอบเลยเหรอ เดี๋ยวสิ
เฮ้ยเธอยังไม่ได้สัมภาษณ์เลย
ไม่ใช่ยังไม่ตอบก็คือพูดไว้ก่อนว่าจากรูปพรรณสันเท้า
นายมาสคอตไดโนเสาร์นี้เป็นใครก็ไม่รู้แต่พวกเราจะต้องสัมภาษณ์เขาจนกว่าเราจะรู้ว่าเขาเป็นใครนี่คือการกลับมาอีกครั้งของสัมภาษณ์ไดโนเสาร์ กติกานะคะในไดโนเสาร์จะมีบุคคลที่มีชื่อเสียงหนึ่งท่านนะคะที่มาให้เราสัมภาษณ์ที่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเราต้องตั้งคำถามสัมภาษณ์เขาไปเรื่อยๆจำไว้ว่ามันคือสัมภาษณ์นะไม่ใช่จะตายแล้วหรอไดโนเสาร์
กินไฟแล้วอ่ะ
ใช่ถ้าใครรู้ว่าเป็นใครก็เขียนชื่อแทงเรื่องมาถ้าเกิดว่าจนหมดเวลาแล้วยังสัมภาษณ์ไม่ได้ก็ต้องเดา โอเค ได้พร้อมไหมปุกกี้และปิงปอง
พร้อม
พร้อมครับ
เฮ้ย
โอเคถ้าพร้อมแล้วนะคะนี่คือสัมภาษณ์ไดโนเสาร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ไดโนเสาร์วันนี้เธอมาจากกรุงเทพหรือว่าเธอมาจากขอนแก่น
กรุงเทพฮะ
วันนี้ทานอะไรมาหรือยังคะตอนเย็นนี้
เรียบร้อยแล้วฮะ
อุ้ยเมื่อกี้มีเสียงแบบ
เรียก รอเรือรอเรือรอเรือชัดมาก
เรียบร้อยแล้ว
แล้วทานอะไรมาคะ
ชมพู่และฝรั่งฮะ
เมื่อกี้เสียงเหมือนผู้หญิง
ผู้หญิงอ่ะ
ไม่
ไม่คือทรงตัวอะไรอย่างเงี้ย
รองเท้าเขาว่ามีความเล็กนะจริงๆแล้วถึงแม้จะเป็นแวนถึกๆแต่ว่ามันดูเล็ก
ไดโนขอถามอย่าห้ามโกหกนะใส่รองเท้าเบอร์อะไรอ่ะ
รองเท้าเบอร์8ฮะ
รองเท้าเบอร์ 8
8ก็ผู้ชายได้
ฉันใจเบอร์8
หรอ
ผู้หญิง
เท้าอาจจะเล็กแต่อย่างอื่นไม่ได้เล็กนะฮะ
ผู้หญิงแน่ๆเลยอ่ะ
เธอไดโนเสาร์เราเจอกันครั้งล่าสุดนี้เมื่องานตอนไหนนะ
โอ้ จำไม่ได้แล้วอ่ะน่าจะนานเลยล่ะ
จำไม่ได้
แต่เคยเจอกันอยู่ใช่ไหมเราสองคน
เคยเจอกัน
ไดโนพี่ป๋อมแป๋มพี่ปุกกี้พี่ปิงปองเธอเคยทำงานกับใครมาก่อนบ้างคะ
ครบทั้งชุดเลย
เฮ้ย
ละครเหรอละครเหรอจ๊ะ
ละครหรือว่าอะไร
เอ๊ะละครก็มี
เล่นละครกับเราด้วยทำงาน
อ๋อ ได้ แล้ววันนี้เสร็จแล้วเธอจะไปทำอะไรต่อ
กลับบ้าน
มีงานร้องเพลงไหม
เคยร้องเพลงเหมือนกัน
แต่ไม่ใช่เป็นอาชีพเหรอ
ไม่ใช่
อุ้ยไม่ใช่นักร้อง
แต่เธอเคยมีอัลบั้มเป็นของตัวเองใช่ปะ
เธอหิวเหรอ
หิวอยู่เมื่อกี้นี้กินแต่ฝรั่งกับชมพู่ไง
อ๋อกินแต่ฝรั่งกับชมพู่
อาชีพในฝันล่ะไดโนเสาร์เธอมีไหม
มีค่ะ
อะไรจ๊ะ
มีค่ะ
นักวิจัยค่ะ
นักวิจัยเหรอเธอเรียนวิทยาศาสตร์มาอย่างนี้ใช่ปะ
เคยเรียนตอนเด็ก
เคยเรียนตอนเด็กแล้วพอตอนโตเธอเรียนอะไรมา
ตอนโตจบอะไรมา
เรียนเป็น business ค่ะ
เรียน business เหรอ
Business เขาพูด business แบบไม่ชัด
แล้วเนี่ยที่เพิ่งแต่งงานไปเนี่ยตอนนี้ยังมีความสุขดีไหม
มีความสุข
ไดโนเสาร์สูงเท่าไหร่คะ
คิดว่าตัวสูงเท่าไหร่คะ
170
ถามกูกลับอีกอะ
เธอว่าสูงเท่าไหร่ปุกกี้สูงคิดว่าสูง
172
ฉันว่าสูงประมาณ167
เท่าไหร่
ใช่เหรอ
สูงกว่านั้นเหรอ175
ใกล้เคียง
เคยเดินแบบไหม
เคย
อุ้ยเป็นนางแบบ
อุ้ย
ใช่เธอป้าที่ตอนที่เดินแบบโพเอมอ่ะแล้วเธอแบบสวยมากเลยอ่ะปีนึงอ่ะใช่ปะ
สวยตลอด
อุ๊ยรู้แล้ว
ทำไมรู้แล้ววะ
ชอบกินอาหารฝรั่งหรืออาหารอีสาน
หมดเลย
ชอบกินทั้งหมดอีก
เธอมีอาชีพอื่นนอกจากเป็นดารานักแสดงหรือเปล่าวะ
เป็น
เป็นเหรอเป็นอาชีพที่
แต่เป็นอะไรก็ไม่รู้
เป็นอะไรก็ไม่รู้ แบบอาชีพที่ว่านั่นคือเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นอาชีพ อื่นๆเลยอ่ะ
เป็นเจ้าของธุรกิจ
เป็นเจ้าของธุรกิจเหรอโอ้ย
เป็นเจ้าของธุรกิจ
เป็นคำถามที่ดี
มีแฟนในวงการไหมหรือมีแฟนไหม
ตอนนี้ไม่มี plan ชัดเจน
ไม่มีแฟนชัดเจนเหรอ
ไม่มีแฟนชัดเจ นโอ๊ยนึกไม่ออกเลยอะเดี๋ยวนะ
ไม่มีในหัวเลยอ่ะ
เธอเต้นเก่งเหรอเธอเต้นเก่งเหรอเธอเต้นบ่อยมากเลยอ่ะ
เราก็คิดว่าเราเป็นเก่ง
คิดว่าเต้นเก่ง
ในหมุนหมุนอย่างเมื่อกี้ให้ดูอีกทีได้ไหมอ่ะ
มีการตวัดขาว่า
เฮ้ยเขากวาดค่ะ
เฮ้ย moonwalk ได้ moonwalk ได้
โอ้ย moonwalk ด้วยอ่ะไอ
โลดก็ได้ เธอไฟช็อตระวังไฟช็อต
ใครวะ
ฉันรู้แล้วเจเน็ตเขียว
เธอเจอฉันที่ฟิตเนสบ้างปะ
เห็นพี่ป๋อมแป๋มที่ฟิตเนสประจำ
เห็นในคลิปหรือเห็นตัวจริงๆอุ้ยอ้าวตัดทิ้งอีกแล้ว
เห็นในคลิปค่ะ
เนี่ยพอจะเขียนปุ๊บพอบอกปุ๊บกูตัดแล้ว
เฮ้ย โอ้ย
พอกูเขียนปุ๊บบอกเดี๋ยวพูดความจริงสิกูตัดแล้ว
เธอเคยเล่นละครกับพวกเราด้วยเหรอ
ใช่กับคุณป๋อมแป๋มค่ะ
เล่นละครไอ้นี่ไม่กี่เรื่องด้วย
เล่นละครกับแล้วเล่นกับพี่ไหมเคยเล่นกับพี่ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเล่น
แล้วฉันล่ะ
เคยเล่นกับปิงปอง
ไม่เคย
อุ้ย
แล้วเคยเจอพี่ที่ไหน
ทำงาน
ไม่แล้วฉันกับเธออ่ะเคยเอาเนื้อเบียดกันไหม
เคยเบียดสุดๆเบียดสุดๆ
เขาเคยลวนลามเธอปะ
ฉันไม่เคยไปเบียดอะไรกับเธอหรอกนะ
จำไม่ได้สิ
เธอร้องเพลงอะไรเธอร้องเพลงอะไรเธอชอบร้องเพลงวันนี้มีเธออยากจะร้องเพลงอะไรให้ฉันฟังจ้าไหนลองร้องสักท่อนหนึ่งสิ
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ ฉันมีแล้วนะ
เอ้ย
ใครเหยียบมาไกล
ขยับมาใกล้ๆอารมณ์
เฮ้ยจังหวะมือเขามีความแบบ
เธอ
ใครวะ
อันแม่ก็รู้ดีมากเลยนะ
เฮ้ยด่าเหรอ
สูง175
เพื่อนในวงการของเธอเธออยู่กับแก๊งไหนอ่ะ
มีแบงค์
หุย
อันนี้พร
ว้าย
ว้ายฉันรู้แล้ว
อันนี้พรก็คือยายแนทตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าฉันน่ะ เล่นละครเรื่องอะไรบ้าง
เธอในอาทิตย์นี้เธอเพิ่งเจอฉันเลยใช่ปะ
เขียนเขียนเขียน
เขียน
เคลียร์
จำจีจำชัยอีก
ฉันนึกว่าคนนี้แต่ว่าเขาเคยเล่นละครกับฉันน่ะ
เขาอยากเป็นนักวิจัยด้วยอ่ะฉันตอบแล้วอ่ะ เอาวันนี้ฉันพูดเลยว่าพวกเธอ ฉันโง่เลยฉันโง่เลยฉันพูดเลยปุ๊กกี้เขียนยัง
เขียนแล้วแต่มั่ว พร้อมกัน
ปิงปองก่อนปิงปองก่อน
พร้อมกัน
ก็ไม่รู้ก็คงจะเป็นอันนี้ป้าเพราะว่า น้ำตาลชลิตา
เออ
โอ้ยากอ่ะ
เธอ ก้อยอรัตเหรออุ้ยก้อยอรัตเหรอแต่สูง175นะ
อ่ะ
นั่งเลยไม่ต้องลบแล้วไม่ต้องลบแล้วเอาออกฉันนะอีลิลลี่
เออหรือลี่หวา
ลิลลี่ไหน
ลิลลี่ชินวุฒิอ่ะ
ฉันก็เคยเล่นละครกับฉันนะ
เออคุณลี่หรือเปล่า
อ้าวเหรอ
ถ้าอย่างนั้นเคยเล่นละครกับฉันนะลิลลี่อ่ะ
เอางั้นก็ผิดแล้วสิ
ไม่แล้วน้ำตาลเคยเล่นละครกับยายเหรอ
ไม่เคย
ไม่เคย
โอ้
โอ๊ย
อ่ะงั้นเปลี่ยนเป็นเนตตี้ได้ไหมเขียนเนต
อ่ะ
อ่ะเอางี้เขียนชื่อสำรองอีกอันหนึ่งกันเสียอ่ะ
ตี้
คุกกี้
สำรองคือ
ก็ยากอยู่ดีอ่ะ
ออกแบบเหรอ เฮ้ยเออจริงด้วย เอาแบบเคยร้องเพลงเหรอวะเฮ้ยเคยเดินแบบจริงๆด้วยอ่ะ
แล้วคนใส่แหวนคือใครอ่ะ
ปิงปองค่ะ
ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวสูง 175
อาฉันตอบว่า
ตอบว่า
อเล็กเรนเดล ฉันเอาจากรองเท้าแวน อ่ะกูตอบว่าน้ำตาลกูตอบว่าออกแบบฉันตอบว่าอเล็กเรนเดล เพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่า นายไดโนเสาร์คือใคร ไดโนเสาร์คนนี้ก็คือ อุ้ยกูว่าวิววรรณรสแน่เลยอ่ะวิววรรณรสแน่เลยอ่ะ
วิวแน่นอน
เล่นละครกับเธอเหรอ
แปลว่าวิววรรณรสเออใช่เล่นหลายเรื่องด้วย
จะบ้าตาย ทำไมเป็นมารยาล่ะ
โอ้ย
มองข้างบนแล้วไม่ได้ดูสูงอ่ะ
อ้าว
ขอตีด้วยลมเลยอ่ะ
เฮ้ย
มารยา
ถ้าใครติดตามมาริยาบน Instagram ก็จะรู้ว่าเราใส่แต่รองเท้าคู่นี้คู่
โอ้ยจริง
โอ้
เดียว
แล้วมันเป็นชิงได้ยังไงร้องเพลงก็แนทอันนี้พร
เออเคยร้องจริงๆด้วย
ก็เป็นฉีกเป็นน้ำตาลก็คิดว่าไม่ใช่มารยาเพราะสูงมาก
เมื่อกี้เขียนไว้แล้วด้วยอ่ะว่าละครที่เล่นที่เขียนไว้เลยคือ F4 อ่ะเขียนไว้แล้วด้วยอ่ะแต่แบบ
เออ
เพราะฉะนั้นนะคะไดโนเสาร์ของเราอเล็กเลนเดลนะคะ
ไม่ใช่
เดี๋ยว
มาริยาพูลลา
เย้
โอ๊ยตายแล้วไม่คาดคิดว่าเนี้ย
โอ้ยสบายดีไม่ได้เจอกันนานคิดถึงมากเลยคิดถึงมากเลย
แย่ไหม
เป็นอย่างไร
นี่
ดีใจมากค่ะ
ช่วงนี้ เป็นอย่างไรบ้าง
happy ค่ะ happy แต่ว่านอกจาก happy คิดว่ากำลังแบบงงกับชีวิตมากๆเลยอ่ะเพราะว่า
ยังไงอีหยัง
เราอยู่ในสภาพ ของวิกฤตโลกที่น่ากลัวมาก
อ๋อในเรื่องของสิ่ง
นี่เออ
ในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
แวดล้อม
เออ
และคิดว่าหลายๆคนที่อยู่ในรุ่นเดียวกันอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่าเราจะ plan ชีวิตยังไง
อืมอืม
เราไม่รู้ตรงไหนจะน้ำท่วมตรงไหนจะร้อนเกินไปเราจะ plan แบบเรื่องครอบครัวก็ไม่ได้
อืมอืม เออ
ก็เลยแบบปีนี้เป็นปีที่กำลังแบบพยายามตกผลึกแล้วพยายามหาทางที่แบบโอเคเราจะทำยังไงได้เพื่อที่จะหนึ่งช่วยในเรื่องนี้แล้วก็
เออ
plan ชีวิตตัวเองด้วยอ่ะ
เหมือนที่บอกว่าอยากทำวิจัยงานวิจัย
เพราะว่า ใช่ใช่
ใช่
ใช่ไหมเมื่อ
เออ
ค่ะ
กี้
เพราะว่าเอาจริงๆ job ล่าสุดที่ทำด้วยกันเนี่ยก็ว่าด้วยเรื่องของ สิ่งแวดล้อมใช่
ใช่ที่ป๋อมแป๋มมาช่วยที่ SOS Earth ดีใจมาก
ใช่ enjoy มากดีใจมาก
ยังไม่ได้ไปช่วยอะไรกับมาริยาบ้างเลยนะ
โอเคเดี๋ยวต้องโทรแล้วล่ะ
มันมี
เออ
บาง
เนี่ยคือตัวทำให้สิ่งแวดล้อมพัง
พังทลาย
กำลังต้องช่วยเยอะๆเลยเรามา
เลย
มันมีบางแมทที่มาริยายื่นมา
พอปล่อยการมีเทน
มันมีบางแมทที่มาริยายื่นมาแต่แบบโอ้ยกูสุ่มเสี่ยงมากเลยค่ะ
<laughs> แต่ว่าตอนนี้โครงการของเอก็ยังดำเนิน
Yeah ดำเนินอยู่ค่ะแต่ว่าก็มีเบรกบ้างค่ะเพราะว่าคิดว่าแบบหลายปีตั้งแต่รับตำแหน่งอะค่ะเมียก็ทำหลายๆอย่างแบบเหมือนไปพูดไปคุยไปทำนู่นแบบ
อยู่ อือหือ อืมอืม
เห็น
outside work อะ
เห็นตลอด
แล้วคิดว่าปีนี้เป็นปีที่เราต้องเริ่มแบบใส่อะไรเข้าไปในหัวเราใหม่แบบใหม่ๆละก็เลยอาจจะแบบ
เออเออ นั่นเอง
take a little break
ได้แต่ว่าจากที่เคยทำงานด้วยอะบางคนที่คือแบบเป็นคนจริงจังอ่ะเขาแกเป็นคนจริงจังเรื่องสิ่งแวดล้อมแบบเข้าใจไหมมันจะมีคนทำเอาเทรนด์อ่ะกับคนที่ทำเพราะรู้สึกว่าแบบเป็นแบบแคร์มากๆจริงๆอะไรเงี้ยที่เคยทำงานกับมาริยานี่คือคนที่แบบแคร์กับเรื่องนี้มากๆจริงๆซึ่ง
กับเรื่องนี้เนาะ เห็นปัญหาแล้ว
yeah
อย่างที่บอกมีอะไรแจ้งพวกแจ้งมาได้เลย
ก็เลย โอ้ยขอบคุณ
ได้
ยินดีอย่าง
มากเลยค่ะรู้สึก
เลยพร้อม
ยิ่งอย่างดีอย่าง
เลย
ยินดี
ยิ่งนะคะ
<laughs> Yeah.
แล้วตอนนี้ปีนี้จะได้เห็นอะไรกับเธออีกบ้างเธอ
ตอนนี้ยังงงอยู่ค่ะกับหลายๆหลายๆอย่างก็ถ้าใครอยากติดตามแบบผลงานอะไรก็ตามก็ฝาก
อืม
IG Maria ละกันค่ะ Marilyn Aaron
ได้ เพื่อมีโครงการอะไรดีๆได้ไปช่วยเหลือกันนะคะเอาวันนี้ขอบคุณไดโนเสาร์รับเชิญของเรานะคะมาริยาภูลลาภ
Yes please <laughs> ขอบคุณค่ะ